กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ อยากได้แนวทางฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะ เพราะว่าน้องสาวโซ่วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เปิดให้เข้าบ้านฟรีเนาะพี่น้องเนาะวันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีเนาะพี่ๆนะคะเขาอยากเข้าบ้านนะพี่น้อง พอดีเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนนะคะ ที่อยู่ในบ้านเนาะเขาก็อยากเข้าบ้านนะคะ ก็มาขอน้องสาวโซ่เข้านะคะ น้องสาวโซ่ยินดีต้อนรับนะคะเพราะสนุกเฮฮามากเลยนะในบ้านไม่รู้เปิดได้หรือเปล่านะคะ บางทีโทรศัพท์ไม่ได้เปิดนานแล้วคือมันเปิดไม่ได้นะพี่น้องนะจะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เพราะเราไม่เปิดนานแล้วมันก็เลยดูสิแล้วมันก็จะเป็นหมุนๆแบบนี้นะพี่น้องนะถ้าไม่เปิดนานแล้วนะ จริงนะคะ น้องสาวโซ่พูดจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้เขาวันนี้เปิดทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาสรุปก่อนเดี๋ยวให้ค่อยให้ดูนะวันนี้ก็ตัวสีแขวให้ก็มานะ พิเศษปกติพี่วีเข้าหมดเลยนะคะ วันนี้ได้เฮหมดเลยนะสำหรับในบ้านก็ปังเหมือนกันนะคะสี่แปดแปดสี่นะคะสองสามนะคะหลุดนะคะ จับชุดวีนเข้านะคะศูนย์แปดสี่ห้าหนึ่งนะคะ จับชุดวีนเข้านะคะห้าหนึ่งศูนย์แปดหลุดนะ จับชุดวินเข้านะคะศูนย์แปดแม่ชุดวินนี่เข้าดีดีนะ ถ้าสรุปนะ ถ้าไม่ปกติไม่ค่อยได้สรุปนะพี่น้องนะหกสี่เข้านะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะศูนย์เจ็ดนะคะ จับชุดวินเข้าเนี่ยถ้าใครจับชุดวินเป็นนะพี่น้องนะ ได้เฮนะคะ ตามแต่ชุดวินได้นะพี่น้องนะหกเจ็ดนะคะ ดูเข้าดีดีนะคะหกเจ็ดนี่หกเจ็ดในบ้านก็ได้เฮนะคะหกสองหกสองหกเจ็ดหกสี่เข้าหมดนะในบ้าน แปดใช่แปดหกสี่ แปดหกสี่นะพี่น้องเข้าสามตัวสองคู่นะจับชุดวินนะพี่ธีรศักดิ์ก็ได้ไปนะสามตัวนี้นะ สองหกเนี่ย ใบน้อยหอยสังนะคะเพราะว่า มีพี่ๆบางท่านนะคะเขาจะตามแต่ตัวนี้นะคะเม็ดเดียวบางทีบางท่านก็ไม่ได้ตามนะบางทีบางท่านจะมาจับแค่ตัวนี้เองจับชุดวีนตัวนี้นะคะ ถามว่าเยอะไหมตัวเลขนะคะมันจะซ้ำกันนะ สี่เห็นไหมพี่น้องถ้าถามว่าเยอะไหมไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวเลขมันจะซ้ำกันเห็นไหมสี่ก็มีสองตัวอยู่นะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนะคะ โอเคนะคะเม็ดเดียวเราเข้าเฉพาะกิจแล้วก็ปกตินะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทาง ของวันนี้กันนะคะพี่พี่แม่แม่จ๋า สำหรับชุดเด่นนะคะพี่พี่แม่แม่จ๋าชุดเด่น ยังไม่ใช่ชุดเด่นสิใบน้อยหอยสังนะคะก็จะเป็น สองห้านะคะบวกลบคูณหารก็จะเป็นสองแปดนะคะ เจ็ดห้านะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น ห้าสองนะคะ แปดสามนะคะบวกลบคูณหารก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็นศูนย์เก้านะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น หนึ่งห้านะคะ สำหรับเม็ดเดียวของน้องสาวโซ่วันนี้นะคะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวแบบเด่นเยอะมากเลยนะพี่น้อง มีแปดมีเจ็ดนะคะแล้วก็มีเก้า มีแปดมีเจ็ดมีเก้านะคะแล้วก็ห้าก็เด่นนะ แต่ว่าเราต้องรูดไปตัวเดียวนะพี่น้องนะรูดไปตัวเดียวนะคะ ตัดสินใจยากอีกแล้วน้องสาวโซ่ ดูติละพี่น้องพี่น้อง ขอรูดไปที่แปดแล้วกันนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องตามนะพี่น้องนะเพราะว่าน้องสาวโซ่ดูแปดเด่นมากเลยนะคะก็เลยจับแปดนะคะ ถ้าเผื่อใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะวันนี้นะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดเพราะว่าขนาดตัวเองคำนวณมานะคะก็ยังเจอแบบ เยอะมากเลยนะพี่น้องนะแปดสองสองแปด แปดสามสามแปดนะคะ แปดสี่สี่แปดไม่อยากให้พี่ๆเสียนะพี่น้องเนาะ แปดห้าห้าแปดนะคะ แปดหกหกแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ แปดแปดแล้วก็แปดเก้านะคะเพราะว่าวันไหนที่น้องสาวโซ่คำนวณแบบได้ตัวดีๆนะคะตัวแบบ ตัวที่แบบ น่าจะมาอย่างนี้น้องสาวโซ่ก็จะบอกนะคะเพราะว่า อันนี้แบบคำนวณมาเจอแต่ตัวเด่นเยอะเกินไปนะคะก็ไม่อยากให้ตามเนาะ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แปดสองสองแปดนะคะ แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดห้าห้าแปดนะคะอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น แปดเก้าเก้าแปดนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะใครอยากเข้านะเออเข้าบ้านนะเล่นพันกันเลยพี่น้องใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะก็จะปิดรับแล้วนะคะเปิดอีกทีก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะเปิดวันไหนเนาะพี่น้องเนาะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืม กด love กดไลค์นะคะพรุ่งนี้นะคะใครอยากได้ขนมไทยนะวันที่หนึ่งนะคะขนมไทยนะคืนนี้ไม่รู้จะฝันหรือเปล่านะที่แน่ๆคือวันนี้เหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากหลับไม่ไม่รู้ว่าจะฝันหรือเปล่านะคะถ้าฝันนี่ ก็เข้าไปเอาในบ้านได้นะคะแนวทางฝันของน้องสาวโซ่ ถ้าฝันดีๆนะคะก็จะให้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ขนมไทยนะคะก็จะมีในบ้านก็จะมีธูปให้นะพี่น้องนะเผื่อใครสนใจนะคะสำหรับหน้าบ้านก็จะลงเป็นวันที่หนึ่งเลย ครั้งเดียวนะคะจดไว้แค่ไว้นะคะก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืม กด love กดไลค์นะคะกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า